เรามาดูชุดเครื่องเสียง 197,000 บาทครับ เราจะได้อะไรกันบ้างครับ มาดูกันครับ มาดูชุดเครื่องปรุงก็จะเป็น 502 ครับ ไว้ขับเบสครับผม ใช้กำลังขับอยู่ที่ 5,000 วัตต์ครับผม เราจะใช้ขับเบส channel ละ 2 ดอกครับผม ส่วนแท่นขับกลางครับ ก็จะเป็น DA 504 ครับ ขับกลางทั้ง 8 ใบครับผม คอนนีตันซาวแท็กไมลอยโปรพัท UM19 ครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นปลั๊กติด rack ครับปลั๊ก PMA ครับ สามารถบอกกระแสไฟบอกแรงดันไฟได้ครับ เพิ่มความสะดวกในการใช้งานมากยิ่งขึ้นครับผม ส่วน mix นะครับก็จะเป็น mix แคปล่า CX80 ครับ เป็น mix 8 ช่องครับ สามารถปรับ Echo Effect มี EQ ในตัวด้วยครับผม สามารถปรับเบสกลางแหลมได้ตามใจชอบ มาดูส่วนของตู้ลำโพงครับผม ตู้เบสนะครับก็จะเป็นเบสเทอร์โบ 18 นิ้วครับผม เป็นดอกโครงหล่อให้ทั้งหมดครับ ตะแกรงก็จะเป็นตะแกรงฉีกไปครับผม งานไม้ก็จะเป็นไม้อัดแท้ 20 มิลเหมือนกันครับ งานขอบเหล็กให้ทุกใบสำหรับตู้เอกซาวของเราครับผม ส่วนเสียงกลางนะครับก็จะเป็นรุ่น A12 ครับผม เป็นโครงหล่อเหมือนกันครับ ตะแกรงก็จะเป็นตะแกรงปั๊ม สามารถตั้งได้หรือแขวนได้อย่างนี้ครับผมที่ขาดไม่ได้ครับผม ก็จะเป็นบาร์แขนครับ สามารถตั้งได้หรือแขวนได้ครับผม บาร์แขนตอนนี้ครับผมเราให้ไปทั้งหมด 2 ตัว ชุดสายเราก็แถมให้ในชุดแล้วครับ 15 เมตรครับผม ทั้งหมดนี้ก็อยู่ในราคาไม่เกิน 200,000 บาทครับ เพียงแค่ 197,000 บาทเท่านั้นเองครับผม
If you give me just one night to meet you underneath the moonlight. Oh, I wanna take you, I wanna break through, I wanna know the
Signature. โอ้ยนอนางนอนางเสียงคนห้องคนห้องเขาเซลกันมวนเสียงคนห้องเขาเซลกันมวนขบวนกันงานเจ้าเต็งดองเห็นแต่น้องกับเขาผู้แข่งขันตาสะพันทางรักที่ลงเพลงนี้สุขีมันสัมพันธ์น้องแกในสายแน่นสมอยู่สู้เจ้าพักนี้ส่วนว่าพี่น่ะสุขีทรมานนักประหารหัวใจเมาในคนเราเพียงเขาเอาคำขวัญน้องสาวหัวอย่าฟังมาบางให้งานทางหุ่นนี้แต่ว่าพี่ก็ยินดีเพราะเด่นสติเป็นแนวเก่าแต่ได้ของเก็บไว้เลยมาให้มันเหลือใจของคืนเสียงสะอึกจากอายเพราะวันในส่งไปพอจะได้ฝากส่งถึงนางโมไปทางวันเอาจบปีใจลงฟ้าสุขเถิดนวลปรางเมื่อรักนางสมดังใจ จงสดใสกับรักใหม่เถิดเด้อนี่เสียงสื่อจากผู้มีหวังนะสามเชยตกเป็นก็เลยแอบมาร้องรำพัน สุดจะบังเมื่อเห็นคนนั้นผู้พอต้องแก่โอ้น้องแม่สุดแสนบุญ รู้ไหมหนอว่าแฟนเก่าที่เจ้านั้นลืมแอบมายืนซึมส่งเสียงสะอื้นแทนคำใจโย
ถ้าใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจบริษัทเอกซาวด์ชัยภูมิจำกัด หรือว่าโทรมาที่ 0872595909 ครับผมก็ฝากชุดนี้ไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ